สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่ทะเลสาบตรงบ้านรักไทยนะครับ นี่ครับบ้านรักไทยนะฮะ ที่แม่ฮ่องสอนครับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ด้านนู้นเนี่ยจะเป็นจุดที่ เขามักจะปล่อยทัวร์ลงนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวมาลงก็คือ ร้านกาแฟ รีวายอะไรด้านนู้นนะครับร้านกาแฟร้านอาหารรีวายนะฮะ ก็ มาดูครับตรงนี้เป็นอีกด้านหนึ่งบรรยากาศทะเลสาบ ริมหมอกนะครับว่ามีเด็กน้อยไปโรงเรียนนะฮะ อากาศดีมากครับตอนเช้า นะครับ นี่ครับมาดูนี่ครับ เห็นอยู่ตรงนี้ฮะ หมอกกำลังเคลื่อนนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับเคลื่อนจากนี้ไปทางนี้นะครับ โอ้โหเป็นทะเลหมอกครับ ทะเลสาบ แล้วก็ หมอกกำลังเกิดขึ้นกับทะเลสาบนะครับตอนนี้เป็นไอเย็นหมดเหมือนผม อยู่ในตู้เย็นเลยนะครับ บรรยากาศแต่เช้าตรู่ ดูครับหมอกครับหมอกทั้งนั้นเลย กำลังไหลผ่านนะครับวิ่งผ่านหน้าผมไป อันนี้ไม่ได้เวอร์เลยครับเนี่ยดูตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผม นั่งตรงนี้ถ่ายดีกว่านะ จะมีใครสนใจดูหรือเปล่าครับเนี่ย เป็นหมอกนะครับบางทีเราเห็นว่าเฮ้ยมีหมอก ทะเลหมอกเนี่ยพวกนี้มันเกิดอะไรจากความชื้นนะครับต้องมีความชื้นในพื้นที่ เป็นแม่น้ำมั่งเป็นห้วยอยู่ในหุบเขาที่เราเห็นหรือเป็น บึงเป็นทะเลสาบแบบนี้นะครับ นะฮะ ผมก็อยู่บนสันเขื่อนที่เขากั้นไว้เพื่อกักเก็บน้ำนะฮะดูครับหมอกวิ่ง ครับ ไม่ธรรมดาครับวิ่งผ่านน้ำไป นะ นี่ครับเห็นหมอกวิ่งใช่ไหมครับ ขยายภาพมาหน่อย นี่ครับเงา ต้นไม้สะท้อนลงในน้ำแล้วก็หมอกครับ ยามเช้าที่ บ้านรักไทยนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับด้านนู้นก็เป็นไร่ชา แล้วก็รีสอร์ทนะครับ สุดยอดจริงๆครับนิ้วนี่ เย็นไม่หมดแล้วครับ เพราะว่ามันก็อยู่บน เปิด นึกภาพว่าเปิดตู้เย็นที่ขนาดใหญ่มากๆแล้วก็นั่งอยู่หน้าตู้เย็นนะครับไอเย็นอย่างนั้นนะครับเนี่ยที่พุ่งมาอย่างเงี้ยนะครับก็ผ่านตัวผมเหมือนกัน เพียงแต่ว่าใกล้ๆเนี่ยเราถ่ายไม่ติดต้องมองไกลๆหน่อยนะครับ หันมาดูอีกด้านนะครับนี่ฮะ ไอหมอกนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ขึ้นมาตรงศาลานะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นมาตามแนวหินเนี่ยนั่นแหละครับ ก็เหมือนกับอยู่ตรงที่ผมอยู่นั่นแหละครับไม่นั่งอยู่ไม่มีผิดเลยครับ เพียงแต่ว่าใกล้ๆเนี่ยแล้วเราจะมองเห็นยากครับ เนี่ยครับพอใกล้ๆอย่างเงี้ยมันเห็นยาก ต้องห่างออกไปเนี่ย เราถึงจะเห็นง่ายขึ้น นี่ครับหมอกทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้สุดยอดมากครับบรรยากาศ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บบรรยากาศเป็นคลิปสั้นๆมาพอหอมปากหอมคอนะครับก็จะเป็นเที่ยวทั้งเมืองไทย แล้วก็ AEC นะครับแล้วก็เวลาเที่ยวก็คงไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตานะผมก็ไม่ได้หล่ออะไร เอา ให้ดู ใครอยากเห็นหน้าเห็นตาพิธีกรต้องเชิญดูรายการอื่นนะครับ <laughs> เชิญดูรายการทีวีอะไรพวกนี้นะครับอันนี้รูปแบบเป็นคลิปใน YouTube ก็เป็นแค่คลิปเท่านั้นก็พอครับ ด้านนู้นเหมือนเป็นทะเลหมอกเริ่มมาแล้วครับนะฮะ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ